ตาคลีเนี่ยเชื่อว่าคนส่วนใหญ่อะรู้จักอำเภอนี้อยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นแบบยุคหนึ่งที่แบบ ยุค GI ทหาร GI เข้ามาครับแล้วก็มันมีกองบิน4อยู่เขามาตั้งฐานทัพอยู่ที่นี่ทำให้แบบตัวเมืองตัวอำเภอมันมีความเจริญ มากๆครับแต่พอวันหนึ่งพอทหาร GI ย้ายออกไปปุ๊บอะความเจริญนั้นมันก็หยุดเจริญครับแต่ตัวทุกอย่างมันเหมือนถูกสต็อปไว้อะพวกตึกรามบ้านช่องอาคารอะไรต่างๆอะ บางส่วนยังมีความแบบดั้งเดิมอยู่มากๆครับมันเลยเป็นเมืองที่แบบ น่าสนใจทีเนี้ยผมก็สูตรเดิมครับพาดูรถพาดูอะไรไปเรื่อยเปื่อยฮะก็เดี๋ยวคลิปนี้มีอะไรที่น่าพูดถึงบ้างเดี๋ยวไปดูกัน อีกคันหนึ่งที่เรียกว่ารถหายากพอสมควรครับในตลาดปัจจุบันอันนี้คือรถ ของทาง Suzuki รถแม่บ้าน4จังหวะ เรียกว่ารุ่นแรกแล้วกันเนาะหลังจากการเปลี่ยนผ่านจากยุค2จังหวะเป็น4จังหวะครับมันจะมีคู่แฝดเป็นตัว Royal มั้งแต่นี่คือ FD 110ครับ Suzuki Love ไอ้ Love เนี่ยมันยังมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับทาง RC อยู่เหมือนเดิมมันอารมณ์เหมือนใช้ตระกูลนี้เพื่อแบบต่อยอดนะฮะแล้วก็นี่คือรุ่นแรกของเขา ไม่มีอะไรมากมายฮะก็รถเทคโนโลยีในยุคนั้นเนาะมันก็ ประมาณนี้แหละให้ดูคร่าวๆครับรวมก่อนทีเนี้ยคันนี้ผมต้องพูดก่อนบ้านผมก็มีคันหนึ่งเรียกว่าเคยญาติผมก็มีคันหนึ่งแล้วกัน ก็ ปัจจุบันอะไหล่หายากพอสมควรครับ นี่แต่อันนี้ยังแห้งๆเดิมๆเลย ถือว่าเป็นของอันนึงที่ เจอมาครับที่ตาคลี นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ไม่ค่อยเห็นแล้วในปัจจุบันครับ Yamaha Face ไม่รู้ออกเสียงถูกป่ะนะเฟสอะไรก็ว่าไปฮะ ก็เป็นยุค4จังหวะแรกๆของทาง Yamaha เช่นกันครับที่หลังจากจบตระกูลพวกเมด อัลฟาอะไรพวกนี้ฮะก็ทำตัว4จังหวะออกมาครับรูปทรงมันก็จะเป็นยุคช่วง 40 ต้นๆน่ะมันคลับคล้ายคลับคลากับ Suzuki FD นั่นแหละที่ผมถ่ายให้ดูไปในตอนแรกอะฮะ ไม่มีอะไรมากมายครับรถง่ายๆทื่อๆรูปทรงคลับคล้ายคลับคากันเครื่องยนต์เหมือนกันอีกต่างหาก ขนาดพิกัดเท่าๆกันครับให้ดูสภาพ ยังเป็นคาบูอยู่ฮะมีตัวดึงโช้คเดี๋ยวให้ดูตัวดึงโช้คก่อน นี่ ตัวดึงโช้คเขาแล้วก็หน้าจอก็ง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนอย่างนี้เลย เจอมา ป้ายภาษีไม่ขาดนะฮะรถใช้งานจริงฮะภาษีปัจจุบันเลย ที่ตาคียามาฮ่าได้รับความนิยมพอสมควรครับรถเก่าๆ คันนี้ก็คือเมดอัลฟาสตาร์ทไฟฟ้าด้วยตอนนี้เป็นพ่วงข้างเรียบร้อยแล้วครับ สภาพก่อน นี่ สตาร์ทไฟฟ้าหน้าจอไม่รู้ยังใช้งานได้เปล่า สภาพเหมือนยังใช้ได้แต่ไม่รู้เขาไม่ได้ใช้หรือเปล่าเท่านั้นเอง สตาเลียนครับดูไกลๆรูปร่างหน้าตาก็ มีความแบบผสมรวมๆไปหมดนะเดี๋ยวนี้หายากจริงๆครับรถหน้าตาอย่างนี้ยุคนี้นะถ้าเป็นของสตาเลียนนะ แต่ถ้ามาต่างจังหวัดอ่ะเอ้ยก็ยังพอเห็นได้พอสมควรครับ นี่ก็ยามาฮ่าครับ น่าจะฟินแหละหัวฉีดแล้วเรียบร้อยฮะก็ถือว่า ตาคีเนี่ยได้รับความนิยมจริงๆครับสำหรับ ยามาฮ่าให้ดูไม่มีอะไรมาก เมืองยามาฮ่าจริงๆที่ตาคี นี่อีกคันหนึ่งนูโว ยามาฮ่าก็อีกคันหนึ่งครับ ที่ผมบอกว่าตาคียามาฮ่าเยอะจริงๆอ่ะ Honda มันก็เยอะแต่มันปกติอยู่แล้วครับเพราะ Honda มันเจ้าตลาดเนาะไปไหนก็เจออยู่แล้วครับแต่ยามาฮ่าเนี่ยที่ผมเจอเรียกว่าหู ถือว่าใช้ได้เลยไม่ว่าจะเป็นตัวเก่าตัวใหม่พวกนี้นะมีเยอะพอสมควรครับถือว่า ตาคีคนตาคีคนนครสวรรค์ นิยมยามาฮ่าครับเดี๋ยวให้ดูเลยเดินมาแล้วก็เจอเนี่ย อันนี้แกนฟิลโน่ใช่ไหม งานหนึ่ง มีโออย่างนี้อย่างที่ป้านั่งอยู่ก็มีโออย่างเนี้ย ถือว่าโหได้รับความนิยมจริงๆแล้วยามาฮ่าที่เป็นแม่บ้านเฟสอย่างเนี้ยโห เรียกว่า ไม่ธรรมดาจริงๆนี่ก็ยามาฮ่ารถสกูตเตอร์แฟชั่นยุคหนึ่ง นี่ก็ ฟีโน่ ข้างๆคือสมายเนาะรู้อยู่แล้วแต่แบบ โหเยอะเยอะมากๆครับ นี่ นูโว เดินมาเจออีกคันหนึ่งครับไม่ค่อยมีข้อมูลเท่าไหร่แต่เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันครับคันเหลืองๆเดี๋ยวชี้ให้ถูกกันคันเหลืองๆเนี่ยฮะ มันคือไทเกอร์นะรุ่น Smart ครับก็รถแม่บ้านนะดีไซน์มันก็จะเป็นแบบดีไซน์ในช่วงเวลานั้นแหละให้ดูเครื่อง ก็ถือว่าเป็นของหายากนะแต่มันก็ไม่ได้มีราคาอะไรอ่ะเพราะคนเขาไม่เล่นกันครับแล้วก็สภาพยังใช้ได้อยู่ไม่ดูแบบ เก่าอะไรทรุดโทรมมากครับให้ดูเรือนไมล์สักเล็กน้อยให้ดูเรือนไมล์ฝ้าขึ้นไปหมดแล้วฮะนี่ทะเบียนที่สำคัญทะเบียนไม่ขาดนะคันนี้ภาษีไม่ขาดครับต่ออยู่เหมือนเดิมครับน่าจะเป็นรถใช้งานในชีวิตประจำวัน ของดีอีกคันหนึ่งครับใช้งานจริงเจ้าของก็ตรงยุคตรงปีรถเลยฮะ Suzuki Sprinter ตัวนี้น่าจะตัวร้อยนะไม่มั่นใจแต่คิดว่าเป็นตัวร้อยสภาพแห้งดีครับ ถูกพ่วงข้างด้วยร้านลูกชิ้น เอ้ยร้านไส้กรอก ให้ดู สปาร์ค นี่ก็ยามาฮ่า จริงๆอ่ะผมอ่ะ ไม่ใช่คนตาคลีนะแต่ก็คือมาตาคลีบ่อย พอสมควรครับก็บ้านอยู่ชัยนาทเนาะมันระยะทางมันไม่ไกลมากแล้วก็เมื่อก่อนนะ เรียกว่าชัยนาทอ่ะมันไม่เจริญครับ ตาคลีตัวอำเภอตาคลีมันเจริญกว่าทีเนี้ยพอเวลามันผ่านไป ครับ หมดยุคของทหารแล้วอะไรแล้วอะฮะก็ตัวเมืองอ่ะที่เคยโตปุ๊บมันก็หยุดนิ่งครับพอพูดถึงตาคลีอ่ะ มันแทบจะไม่มีที่เที่ยวไม่มีที่แบบดึงดูดครับมันโตได้เพราะยุคที่แบบ มีกองบินสี่เนาะมีทหารเข้ามาครับเป็นทหารต่างชาติทีเนี้ยพอเมืองโตปุ๊บอ่ะ พอทหารเขาออกไปปุ๊บอะทุกอย่างมันก็หยุดหมดเลยครับแล้วมันกลายเป็นเมืองที่แบบ หยุดนิ่งโดนสตาร์ฟไว้เลยอ่ะมันจะแบบ มี detail อะไรบางอย่างที่แบบโห หลงยุคอยู่พอสมควรครับผมเลยชอบมาเดินที่นี่อีกที่หนึ่งฮะแล้วมันเวลากลับบ้านน่ะถ้ามีโอกาสก็จะแวะมาเป็นประจำครับเดี๋ยวให้ดูแบบสภาพบ้านช่องผู้คนตึกรางร้านค้าครับว่า มันเป็นอย่างที่ผมบอกหรือเปล่า ให้ดูครับร้านฟันครับ ไม่กล้าถ่ายหัวสิ้นทำฟันอย่างนี้ดูดินี่คือร้านทำฟันเมื่อก่อน โอ้โห คลาสสิกสุดๆดูป้ายหน้าร้านนะร้านยินดีอย่างนี้เป็นร้านขายพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับข้อการเรียนอะไรพวกนี้ฮะก็ดูแบบ ดั้งเดิมอ่ะให้ซูมใกล้ๆผมไม่กล้าเข้าไปฮะ นี่ฮะโอ้โห คือทุกอย่างมันดูเหมือนสต็อปไว้ฮะยุค นี่ร้านทองนะทองพรสินดูดิ หาที่ไหนได้อีกอะ feel ประมาณเนี้ย โอ้ ตึงจัด เนี่ยมันประมาณเนี้ย มันเจ๋งอย่างนี้แหละผมเลยชอบมาเดินนะอันนี้เขาเรียกตลาดล่างนะตลาดบนยิ่งกว่านี้แต่ตลาดบนพักหลังมันเงียบไปแล้วฮะเดี๋ยวพาเดินทั่วๆหมดอะวันเนี้ย จริงๆคลิปนี้อาจจะมีทั้งรถทั้งเรื่องทั่วไปพอสมควรก็ไปเรื่อยเปื่อยนะฮะอย่างที่ผมบอกก็ได้รถบ้าง <laughs> ได้อะไรที่แบบเกี่ยวข้องกับรถบ้างอะไรบ้างฮะ ร้านหมอฟันชื่อฟันงามครับดูฟิล โอ้ของจริงครับ แล้วยังเปิดบริการอยู่นะ เนี่ย ตาคลีนี่มันโคตรตาคลีจริงๆ ยามาฮ่า ห้องเสื้อเปเล่ฮะ ดูสิ ตรงทุกอย่างฮะตรงยุคทุกอย่างดู โอ้โหมี Honda Cella จอดอยู่หน้าร้านหนึ่งคันครับ กับ ฟอนต์ตัวหนังสือที่แบบ ต้องยอมเขาจริงๆที่ตาคลีเนี่ย อีกคันหนึ่งฮะสปรินเตอร์จริงๆดูสปรินเตอร์ที่ตาคลีก็ได้รับความนิยม เยอะพอสมควรเลยนะ ให้ดูฮะ สูบนอนเครื่องยนต์พัฒนามาจาก RC Jet Cool ข้างหลังไฟท้ายเหมือน RGV ฮะ สภาพแห้งๆเลยตามกาลเวลา จอดอยู่ข้างๆเซลล่าแหละ Yamaha Fino ฮะ Yamaha Fino คือถ้าดูคลิปบอกเฮ้ยคุณมาจงใจหายามาฮ่าถ่ายหรือเปล่าไม่ใช่ฮะคือมาแล้วสังเกตว่าเฮ้ยรถมันเยอะจริงๆเลยแบบเจอเลยจิ้มเจอเลยจิ้มถ่ายคือไม่ได้ถ่ายทุกคันนะอันนี้แบบจังหวะถ่ายได้ก็ถ่ายฮะแบบ เยอะจริงยามาฮ่าที่ตาคลี หรือส่วนหนึ่งอาจจะต้องพูดอย่างนี้ก่อนก็คือยุคที่ตรงเขากลับมาฮิตเล่น DT กันเมื่อโอ้โหน่าจะนานนานมากๆแล้ว ตัว DT เขามาตามที่ตาคลีตากฟ้าเยอะมากครับคือมันมีรถที่ชาวบ้านซื้อขี่เยอะมากๆแล้วก็ ยุคที่เขาเล่นกันนะก็มีคนมาตามหาซื้อจากชาวบ้านแถวนี้แบบ เกลี้ยงอ่ะตอนนี้พูดเลยว่าหาซื้อไม่ได้แล้วแถวเนี้ยที่แบบชาวบ้านนะยกเว้นพ่อคงพ่อค้ายังมีอยู่เหมือนเดิม นี่อาจจะเป็นความเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกันไหมมันทำให้แบบ แบรนด์มันติดกับผู้คนเนาะผู้คนมันติดแบรนด์แล้วว่า คิดไม่ออกก็เมื่อก่อนเคยใช้ Yamaha DT เคยใช้ Yamaha นู่นนี่นั่นพอมาวันนี้จะซื้อรถใหม่ปุ๊บ Yamaha ก็เป็นตัวเลือกแรกที่จะซื้อใช้งาน อันนี้ก็มีความเป็นไปได้นะนี่ก็ฟีโน่โห จริงๆฟีโน่ยุคนึงอ่ะ ได้รับความนิยมพอสมควรอยู่แล้วฮะ มันคือรถสกูตเตอร์ automatic รุ่นหนึ่งที่แบบ ฮิตฮอตมาก รุ่นใหม่ก็มีฮะไม่ใช่ไม่มีฟาซิโอ Yamaha Spark Cubic อย่างที่บอกไปว่ามันมีคู่แฝดอยู่ FD ที่เป็น Suzuki FD 110 อ่ะ อันนี้คือคู่แฝดของมันครับ ตัว Royal อันนี้จะเป็นเครื่องยนต์สองจังหวะเห็นป่ะมันจะมีแบบเจ็ตคูอยู่ฮะ นี่ให้ดูขายไม่ดีเหมือนกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัว4จังหวะหรือ2จังหวะก็เรียกว่า ไม่ประสบความสำเร็จ Yamaha Mate ครับ Mate 100เฮ้ยคันนี้สภาพดูดีเลย นี่ Yamaha Fino ฮะ2คันเบิ้ลเลย ส่วน ให้ดู จิ๋วๆนี่ ไอคอนนะ Honda Icon มันคือรถสกูตเตอร์ automatic ที่เคยขายอยู่ในไทยช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วก็ไม่ได้รับความนิยมเนาะหายไปมาในช่วงเวลาสั้นๆฮะในยุคคลิก110คาบูอะไรพวกนี้ฮะแล้วก็ตอนนั้นจำได้ว่า ตัวที่เป็นพรีเซนเตอร์คือสายป่านอภิญญาที่เป็นตอนนั้นหัว Afro เลยเท่ๆเลย จริงบอกว่ารถหายากก็ถูกต้องฮะปัจจุบันหายากพอสมควรแล้ว นี่เดินมาเจอฮะเลยถ่ายไว้สักเล็กน้อย นี่ก็ Spark ฮะ Yamaha Finn Filano NMAX เจอครับ อันนี้เรียกว่ารถ rare แล้วล่ะ Suzuki Hayate 125 ให้ดูฮะ ดูดีไซน์รูปทรงของมันอะ feel ยุคเดียวกับพวก Aerox อะ Honda Aerox ตัว Aerox แล้วก็ feel Nouvo ฮะ เฮ้ย รถหน้าตาดีพอสมควรเลย ให้ดูด้านหน้าก่อน ข้างหน้าดีไซน์นี่ฮายาบุสะปะเนี่ย เป็นพี่เหี่ยววะเนี่ย ผมไม่มีข้อมูลอะไรมากมายฮะ สำหรับรุ่นนี้ไว้ไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วกัน อาจจะมาทำคลิปเล่าเรื่องอีกทีหนึ่งฮะ แต่ก็ดูสภาพรถดูดีเลย ให้ดูเรือนไมล์สักเล็กน้อยแล้วกัน โห ให้ดูเรือนไมล์ฮะ รถ 6,000 โลฮะ นิ่ง ๆ เลย สเต็ป125ฮะทำออกมาแข่งกับ Mio นี่ ตอนนั้นถ้า Yamaha ใช้วงแคสในการพรีเซนเตอร์มีพี่แบงค์ ส่วนสเต็ป125 ก็ใช้โปเตโต้ครับ ในการเป็นพรีเซนเตอร์ครับ เรียกว่าแข่งกันแบบ ทุกเอาทุกเม็ดอะทุกมุมนอกจากดีไซน์รถที่แบบมันเหมือนกันแล้วนะ <laughs> พรีเซนเตอร์ก็ใช้ที่แบบกำลังมีชื่อเหมือนกันหมดนะเรียกว่าการแข่งขันเมื่อก่อนไม่ธรรมดาเลย Yamaha GT 125 อันนี้เพิ่งโมเดลนี้เพิ่งเลิกขายไปเมื่อไม่นานไม่กี่ปีที่ผ่านมาฮะ ที่ไหนไม่เจอแต่ที่ตาคลีเจอครับ หรือนี่คือเหตุผลที่ทำให้ยามาฮ่าในตาคลีเยอะขนาดนี้นะฟรีดาวเกือบหมดเลยเห็นไหมทั้งฟินทั้งแกนฟิลาโน่ฮะ หรือเหตุผลนี้หรือไม่ใช่หรือมันได้รับความนิยมจริงๆ มีร้านหนึ่งที่แบบอยากพามาดูแต่วันนี้เขาปิดฮะมันคือเซียงกงอะไหล่เก่าของรถมอเตอร์ไซค์ที่ตาคลีฮะ ถ้าบ้านผมแล้วกันที่ชัยนาทอะไรพวกนี้ถ้าจะหาซื้ออะไหล่เก่านะรถเก่าๆอ่ะร้านเมื่อก่อนร้านนี้มีฮะตอนนั้นผมเล่น ตัวยุคที่เป็นรถคลาสสิกรถแม่บ้านกำลังบูมนะตัว C70 อะแต่ผมดันไปมี FR Suzuki FR 80 แทนฮะแล้วก็มันเป็นหัวเหลี่ยมทีเนี้ยมันจะมีตัวหัวกลมด้วยมันจะมีตัวมันสามารถซื้อมาแปลงใส่ได้อะก็มาซื้อที่ร้านนี้ฮะ ไม่มีชื่อร้านไม่มีอะไรเลยฮะตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่นะเพิ่งขี่ผ่านไปแบบเมื่อเดือน2เดือนก่อนเขายังเปิดอยู่แต่วันนี้วันอาทิตย์เนาะเลยปิดฮะ เดี๋ยวดูพวกอะไรที่จอดทิ้งหน้าร้าน นี่ฮะอันนี้คือซากอะไหล่ของเขาแต่ในร้านน่ะมีเยอะพอสมควรนะแต่ไม่รู้ปัจจุบันน่ะ หลงเหลืออะไรอยู่บ้างแล้วอันนี้ไม่รู้จริงๆไว้มีโอกาสจะมาพูดคุยกับเขาฮะ สปาร์ค ยามาฮ่าทั้ง3คันครับ4คันเลยฟีโน่2ฟาซิโอ1แล้วก็แกน อีกคันหนึ่งครับ โห เนี่ยดูดิ เยอะจริงๆต้องยอมเลยผมว่าตาคลีคือเมืองยามาฮ่า อีกหนึ่งรุ่นของทางคาวาซากิครับรถแม่บ้าน ที่ลูกสูบขายดีกว่ารถครับคาเซ่ฮะนี่เลยเจอฮะ ก็สภาพตามกาลเวลาฮะ ให้ดูฮะอันนี้ลูกสูบจำไม่ได้แต่รู้สึกว่าลูกสูบมันจะใหญ่กว่าของเชียร์ฮะ ใหญ่ขึ้นมาอีกเล็กน้อยฮะ ทำให้ได้รับความนิยมเนาะจะมีเชียร์คือตัวเริ่มต้นเนาะการทำลูกแล้วก็เป็นคาเซ่ก่อนจะเป็น ZX แล้วก็เป็นบอสอะไรก็ว่าไปให้ดูก่อนทุกอย่างก็ผุพังไปตามกาลเวลาฮะใส่ล้อดีด้วยนะ พอจะเจอก็เจอ2คันติดครับ นี่เลยคันนี้สภาพดีกว่าด้วย คาเซ่แต่ไอคันที่เจอคันสีเขียวว้าวกว่าฮะได้ล้อแม็กนั้นล้อแม็กคาวาซากินะ อันนี้เป็นล้อซีลวด ที่ตาคีอ่ะมันจะแบ่งตลาดเป็นสองอย่างก็คือตลาดล่างกับตลาดบน คือปัจจุบันตลาดล่างจะมีความคึกคักมากกว่าและผู้คนเยอะกว่าแล้วตลาดบนอ่ะมันคืออดีตแห่งความเจริญฮะ ปัจจุบันจะเงียบๆหน่อยนี่ตอนนี้ที่ผมเดินอยู่ก็คือเป็นช่วงตลาดบนฮะ ยามาฮ่าชิปปี้ฮะนี่คู่แข่งของชาลี ชิปปี้เลย แต่อันนี้เป็น2จังหวะเนาะหาไม่ยากฮะ ถ้าใครอยากได้ข้อมูลเต็มๆอ่ะไปหาดูได้ที่ช่อง Boxer Racing อ่ะทำไว้ฮะเขียนว่า Yamaha Chippy ก็ได้ฮะเจอแน่นอนฮะ นี่คาวาซากิเชียร์ฮะ112ก็ยังสามารถเจอได้อยู่ตามต่างจังหวัด เอาจริงรู้สึกว่าตาคีอ่ะเจอ Honda Icon เยอะพอสมควรหลายคันเลยแต่ผมไม่ได้ถ่ายมานะ นี่ก็เดินมาเจออีกคันหนึ่งฮะแล้วก็ไม่ใช่จอดทิ้งนะคือเป็นรถใช้งานฮะ ถือว่าแปลกดีไม่คิดว่าจะเจอเยอะขนาดนี้ที่ตาคีนะ แชปปี้อีกคันฮะ เดี๋ยวให้ดูตึกเก่าตึกหนึ่งอันนี้ผมชอบส่วนตัวนะมันคือธนาคารตึกธนาคารมันจะมีเอกลักษณ์ความยิ่งใหญ่อะไรบางอย่างอยู่อะถ้าคุณไปสังเกตทุกที่เลยธนาคารมันจะมีรากฐานเสาที่ใหญ่โตฮะแล้วมีความใหญ่โตพอสมควรครับมันแสดงถึงแบบการเงินมั่นคงอะไรพวกนี้มั่นคงซึ่งปัจจุบันอ่ะเขาเลิกสร้างไปหมดแล้วทุกวันนี้ธนาคารอยู่ในห้างหมดแล้วฮะอันนี้คือให้ดูอีกตึกหนึ่งที่ชอบของในตาคีเลยนะเจอทีเด็ดฮะอยู่ไกลๆเดี๋ยวพาเข้าไปดูว่ามันคืออะไรยังไงฮะรอข้ามถนนแป๊บนึงก่อน นี่ฮะ ยามาฮ่าเมด นี่น่าจะเป็นตัวแรกเลยผมไม่ค่อยมั่นใจเปลือกมันไม่เหลือแล้วฮะ มี2คัน และข้างๆครับผมเคยถ่ายแล้ว นี่คือแดด SP1 ที่ผลิต 10,000 คันฮะทีเด็ดอยู่ที่ตาคีฮะ เดี๋ยวไปดูชัดๆกันอีกทีหนึ่ง นี่ SP1 ฮะ สภาพดีพอสมควรนะชุดสีดั้งเดิมเลยแล้วก็ดูเป็นรถตำรวจน่าจะเป็นรถตำรวจใช้มีกุญแจมืออยู่ด้านซ้าย ที่ข้างหลังท้ายแล้วก็มีโลโก้ตำรวจอยู่ด้านหน้านะ ให้ดู นี่ฮะตาคีที่ผมพามาดูก็ประมาณนี้แล้วกันหลักๆก็เห็นเลยว่ารถตัวรถอ่ะอาจจะแบบพามาดูอาจจะไม่ได้ว้าวอะไรมากมายก็รถเก่าทั่วไปที่ใช้งานฮะ อาจจะแบบไม่ได้ว้าวอะไรแต่สิ่งที่ว้าวจริงๆสำหรับผมก็คือ ไม่คิดว่ายามาฮ่าจะเยอะขนาดนี้ครับ คือเราปฏิเสธไม่ได้ว่า Honda เขามียอดขายที่แบบเป็นเบอร์หนึ่งมายาวนานมากๆอยู่แล้ว คือคุณเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วว่าที่ Honda ไปไหนก็ต้องเจอครับ แต่ผมไม่คิดว่ายามาฮ่าจะเยอะขนาดนี้ เพราะว่าถ้าคุณไปสังเกตที่อื่นก็ได้ในตัวจังหวัดตัวอำเภออะไรพวกนี้ตัวต่อให้กรุงเทพหรือตัวอำเภอเมืองอะไรต่างๆอะ เปอร์เซ็นต์ของยามาฮ่าจะไม่ได้เยอะขนาดนี้ครับ แต่ที่นี่แบบ เยอะจริงๆ แล้วก็มันแบบไงอะ มีหลาย generation ครับ ไม่ใช่แบบเป็นแค่ยุคเก่านะ คือยุคใหม่ก็ยังได้รับความนิยม มันยังเห็นฟินแบบ เยอะแยะไปหมดตัวแกนฟิลาโนยังได้รับความนิยมพอสมควรแล้ว พอเป็นรถเก่าปุ๊บ โอ้โห เยอะยิ่งกว่าเดิมฮะ ตัวสี่จังหวะของเขาที่เป็นแม่บ้านยุคเริ่มต้นอย่างนี้เรียกว่าโห ไม่คิดว่าจะได้รับความนิยมขนาดเนี้ย เสียดายไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับคนใช้งานว่าทำไมถึง ซื้อยามาฮ่าใช้อะไรอย่างไง แต่เท่าที่ผมคิดนะก็คิดว่ายุคหนึ่งเคยได้รับความนิยมนะจากตระกูลของ DT ที่แบบตาคีตากฟ้าอะไรพวกนี้มันได้รับความนิยมอย่างสูงอยู่แล้ว แล้วก็ เวลาซื้อรถใหม่ก็คิดไม่ออกก็บอกยามาฮ่าก็ได้ อันนี้คือที่ผมวิเคราะห์นะ อีกรุ่นหนึ่งฮะ ที่มาขายแป๊บเดียวก็เลิกขายไปอะ Honda Move อะคล้ายๆไอคอนแหละ อีก feel หนึ่ง มาแป๊บเดียวก็หายไป ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับตาคลีที่ผมพาเดินดูนะ ก็คร่าวๆฮะเพลินๆ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ